ใส่ปุ๋ยไม่นานครับเริ่มมาแล้วครับนี่ เริ่มโผล่ตาใหม่แตกใหม่ เรียกว่า นี่นะครับ ขึ้นแล้วถือว่า <coughs> กลับมาเดินต่อได้แล้วครับ สภาพอย่างนี้นะครับนี่กำลังเริ่มมาแล้ว ก็ถือว่าดีครับนี่เพราะว่า ก็ ใส่ปุ๋ยรดน้ำ ก็โดยทั่วไปแต่ว่ามันก็จะมีส่วนที่ประกอบหลายอย่าง นี่ก็เหมือนกันครับนี่ ก็นี้ดูสัก อีกสักอาทิตย์หนึ่งหรือ2 อาทิตย์ ประมาณนี้นะครับ ว่ามันจะได้เยอะขนาดไหน ส่วนต้นนี้นะครับ ต้นนี้ถือว่า อันนี้คือเพาะเมล็ดนะครับนี่ต้นนี้ จากใส่กระถางตั้งทิ้งไว้ แล้วก็ปล่อยมันเกิดยาวมาเรื่อยเลย ตัดตูดกระถางเดิมทีเนี่ย ใส่กระถางแล้วตั้งไว้เฉยๆพอมันเริ่มงามก็เลยตัดตูดกระถางแล้วมาวางไว้ จากต้นเล็กๆครับ ปัจจุบันนี้สูง เริ่มจะ1.30 เมตรไปแล้ว จะแข่งกับต้นใหญ่แล้วครับนี่ จะสูงแข่งกันนะ แต่ว่า อันนี้คือ ชุดใหม่นะครับ เรียกว่าใบใหม่ที่กำลังจะเริ่มมา ก็รออยู่นานเหมือนกันนะครับในชุดนี้ กว่าจะขึ้นได้ ก็เห็นผลเร็วครับนี่คือใส่ปุ๋ยแล้ว ยอดใหม่กำลังเริ่มทยอยออก ก็ถือว่าดีครับ ก็มีสูตรปุ๋ยแล้วก็ โรย ขี้เถ้า ส่วนชุดนี้ยังไม่เดินดีครับนี่ยังโทรมๆอยู่ ยังทรงๆตัวว่ากันเถอะ ยังไม่ถือว่าเดินพรวด แต่สู้ต้นนี้ไม่ได้ครับ ต้นนี้นี่อาทิตย์ ที่ใส่ปุ๋ยให้นี่ ก่อนตุมๆแบบนี้เนี่ย แป๊บเดียวเริ่มมาละ เดี๋ยวสักหน่อย ให้คอยดูไล่ทั้งต้นนะครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มทยอยออก อันนี้สมควรตัดทิ้งนะครับนี่ ใช้ไม่ได้ กิ่งแบบนี้ใช้ไม่ได้ <coughs> อันนี้แผลนี่ก็ดีขึ้นตั้งแต่ถูกช้างเหยียบนะครับนี่ เป็นรอยถลอก ผมก็นึกว่าเป็น ราก เสียแล้วลำต้นเสียคิดว่านะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ดีแล้วแหละ เริ่มแต่ยังเป็นเหมือนมันเป็นค้ำๆอยู่ อันนี้คือลักษณะ ปลูกแบบรากลอยตั้งแต่ที่แรกนะครับลอยพ้นดินตั้งแต่ที่แรก ปัจจุบันนี้ก็ยังคงเป็นแบบเนี้ย อันนี้รากใหญ่ อันนี้รอยช้างเหยียบซะจนขาดไปเลย ก็ยังถือโอเคครับจะได้อยู่ ประมาณสัก2 อาทิตย์มั้งครับน่าจะใบ น่าจะใหญ่แล้วเดิม ดูชัดขึ้น อีก2 อาทิตย์ก็ น่าจะครบรอบปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง หาปุ๋ยซีใส่เพิ่ม โอ้ย อันนี้ เม็ดขนุน ช้างกินแล้วมาขี้ทิ้งไว้ให้ แต่ว่าผมว่าต้นที่เพาะเมล็ดนี่นะครับ ดูมันสูง สูงดี สูงดีแล้วไม่มีโรคด้วย ไม่ป่วยไม่อะไร เรียกว่างามเลยเด็ก นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง พออยู่ล่มๆจัดๆก็แข็งเขา พอแข็งขึ้นกับต้น ดูจะงามด้วยซ้ำนะครับนี่ต้นนี้ กลายเป็นจุดเดียว3ต้นเลยครับ ต้นไหนอยากแซงก็ปล่อยมันแซงไป ขอบคุณครับที่รับชม